อันนี้จะเป็นแปลงของ ของแม่ราตรีนะคะ ก็จะมีขั้นบันไดเล็กๆ ขั้นบันไดเล็กๆที่จะอยู่ระหว่างตรงนี้นะคะนี่ถ้าถ่ายจากกล้องนี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมันต้องถ่ายลงมาจากข้างล่าง แต่ถ้าลงข้าง ข้างบนลงไปนี่จะเห็นไหมคะ มันจะเป็น เป็นขั้นแบบน้อยๆอยู่เนาะขั้นเล็กๆอยู่ เป็นเหมือนกับว่า terrace เล็กๆมินิมอลนะคะมินิมอล น้อยๆแบบนี้นะคะ เป็นขั้น เห็นไม่รู้จะเห็นภาพกันไหม แล้วแกก็จะปลูกเป็น contour แบบนี้นะคะ ปลูกเป็น ตามเส้น contour ข้างล่างก็จะมี เดี๋ยวจะพาลงไปดู ตรงนั้นเห็นไหมคะ มันจะเป็น เป็น อ่า เป็น เป็นลานออกไปหน่อยหนึ่งนะคะ ลานออกไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ถึงจะเป็นแปลง จะมี contour อยู่ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่มีการ จัดการอนุรักษ์ดินและน้ำที่ดีนะคะ แล้วก็มีการปลูกพวก พืชที่อยู่ข้างล่างก็คือบุกเนี่ยแกปลูกบุกลงไปด้วยนะคะ เห็นขั้นตรงนั้นไหมที่ต้นกล้วยนอนอยู่ค่ะ นั่นแหละเป็นระยะของขั้น อ่า คุณดาราคะตรงนั้นมันจะเป็นขั้นชัดอยู่ค่ะ ตรงโน้นนะคะ ตรงชั้นนั้นน่ะ จะชัดตรงชั้นนั้นน่ะ ชัดเลย เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณดาราไปยืนนะคะ ดิฉันจะถ่าย แล้วก็ เนี่ยจุดนั้น นางคล่องแคล่วปราดเปรียวเพราะได้ใส่รองเท้าเตรียมพร้อมมา นั่นแหละค่ะ ชั้นนั้นแหละนั่น เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็น ระหว่างแถวตรงนั้นนะจะมีขั้นเป็นขั้นอยู่ เป็นขั้นของ บันไดอยู่ ถ้าถ่ายถ่ายแนวยาวไม่รู้จะเห็นไหม แนวยาวจากจุดนั้นหันหลัง ไป ก็คือตรงชั้นอื่นก็จะเห็นเหมือนกันนะคะ แต่ชั้นตรงไหนชันมากๆ แกก็จะทำไว้ ทำขั้นไว้นะคะ อืม จะได้เลยนะคะ ถ่ายยาวมาเห็นไหม คุณดาราถ่ายยาวมา